สวัสดีครับ พี่น้องและ FC สาวน้อย FC อุ๋งอิ๋ง เป็นจังไดครับเมื่อคืนอีหลาเฮา โอ้ยยังเป็นคักเนาะคนร้อยเอ็ดเมื่อคืนคนหลายคักหลายแน่ หลายอีหลี ได้ยินแต่เวลาอีหลาขึ้นห้องเนาะมีแต่ได้ยินเสียงเอิ้นอุ๋งอิ๋งอุ๋งอิ๋งคนไหนก็อีหลาอุ๋งอิ๋งจังซี่เนาะ แล้วก็ได้ยินเสียงอะไรอย่างพี่อุ๋งอิ๋งซั่นน่ะโอ้ยอื่นหลายคักหลายแน่เนาะ มันคักแต่เดี๋ยวนี้ก็อีหลาเฮาก็ เป็นจังซี่เด้อครับก็คือเอาใจ FC แน่เป็นเรื่องปกติครับ อีหลาเฮาก็สิออกมาก็สิฮ้องเพลง หลายแน่ละรอฮ้องเพลงจนแบบว่า จนเกือบเพลงสุดท้ายแล้วครับอีหลาถึงสิได้มา รับมาไล่และรับทิปเพราะหยัง เพราะอีหลาอยากสิให้ FC ที่ คนเฒ่าคนแก่ที่มาเบิ่งน่ะเนาะอยากได้ให้เบิ่งอีหลาดนๆอยากเบิ่งอีหลาฮ้องเพลงจังซี่ก็คือ FC ที่มานั่ง อยู่น่ะเนาะคันเกิดอีหลาสิไปรับมาไล่รับ ทิปเลยมันก็คนที่จะมานั่งเบิ่งก็สิแนมบ่เห็นก็ส่วนมากก็สิได้เห็นแต่คนหน้าๆ อีหลาก็เลยบ่ใครได้รับทิปช่วงแรกๆสิไปช่วงสุดท้ายช่วงเพลงสุดท้ายอีหลาก็สิได้ไปรับทิปช่วงนั้นรับเพลงสุดท้ายแล้วก็รับเพลงที่ว่า มีคนขึ้นมาแล้วอีหลาก็สิรอ รับติดต่อก็สิมีคนฮ้องเพลงอยู่ก็ประมาณ2เพลงเนี่ยอีหลาก็สิได้กลับลงไปจังซี่เนาะเพราะว่า เอาใจ FC คนเฒ่าคนแก่เนาะที่มาเบิ่งมานั่งตั้งแต่เช้าตั้งแต่เที่ยงน่ะมาตั้งแต่เที่ยงมาถ่าเบิ่งอีหลาจังซี่เนาะ อีหลาก็เลยต้องแบบว่าฮ้องดนแน่อันนี้ให้เฮาเข้าใจครับ คนเป็น FC นะเข้าใจผมเบิ่งนะผมก็ฮู้เลยว่าอีหลาก็คือสิเอาใจ FC แบบที่ว่าคนเฒ่าคนแก่ที่บ่ได้มาหน้าเวทีจังซี่เนาะอันนี้ล่ะสิไปรับเลยก็คือว่าแหละครับมันก็บังคนที่มานั่งเบิ่งว่าเนี่ยไอ้คนที่นั่งเบิ่งก็สิ อารมณ์แบบ อันนั้นแน่เนาะอยากเบิ่งอีหล่าแต่บ่ได้เบิ่งจังซี่ก็มันบังหมดจังซี่อีหล่าก็เลยกลายเป็นว่าอีหล่าต้องฮ้องเพลงก่อนจนเพลงสุดท้ายถึงอีหล่าถึงสิได้ไปรับพวงมาลัยรับมาลัยจังซี่เนาะรับมาลัยรับทิปจังซี่ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะกับ FC พ่อๆแม่ๆที่มานั่งท่าได้เบิ่งอีหล่า ชัดๆว่าซั่นเถาะ สิได้บ่ต้องไป มีปัญหาก็แค่อีกช่วงนึงก็ ช่วงเพลงสุดท้ายก็บ่มีปัญหาครับคนเฮาก็ไปถ่ายรูปถ่ายหยังเนาะกับอีหล่าสบายๆเพราะว่า ช่วง check sound ก็ได้ไปถ่ายอยู่แล้ว ไล่จับมือจับหยังนี่แหละช่วง check sound เนาะแล้วก็ช่วงลำก็คือว่าล่ะครับ นี่แหละจังซี่ล่ะ ก็ FC ก็สิได้โอเคกันทุกคนสิได้เบิ่งกันทุกคนเนาะ แล้วต่อมาก็ มื้อนี้อีหล่าก็กลับไปนอนบ้านเนาะ เพราะว่าอยู่งานใกล้ๆบ้าน อยู่จังหวัดเดียวกันไง วัดศรีสะเกษ อีหล่าก็เลยแวะนอนบ้านมื้อนี้ เห็นหยังแน่ครับมื้อนี้ โอ้ย อีหล่าก็มาคือเก่าครับ มาออกมาฝึกซ้อมเพลงคือเก่า ก็คือคุณย่าก็มาหา ก็มาฝึกเพลง ให้มันเก่ง ให้หยังขึ้นนะ เพลงอีกเพลงที่เคยฮ้องนั่นแหละ เพลงนี้เพลงเห็นอีหล่าฮ้องหนึ่งแล้ว โอ้ย เพราะหลายครับ เพราะแฮง เพราะอีหลีครับ ยอมรับ แล้วก็บ่แน่ครับ เย็นนี้อีหล่าอาจสิเอาเพลงนี้ไปเช็คซาวด์ก็ได้ หรือซาวด์เช็คเลยแหละ อีหล่าอาจสิเอาไปที่บ้านหยังมื้อนี้ ตำบลอีหยัง ตำบลอีหยังนะ เขาเอิ้นอีหยังเนาะ มื้อนี้มันเป็น อยู่ศรีสะเกษ ตำบลหนองห่างติ ตำบลหนองห่าง อำเภออุทุมพร บ้านยาป้อง บ้านยาป้องมื้อนี้ก็คือคนสิหลายคือเก่าครับ พอเห็นคลิปของบอมแบมเนี่ยยังอ่ะ ชื่อบอมแบมเนี่ยนั่นน่ะ บ่อาบน้ำอ่ะ <laughs> เห็นบอกว่ามีคนซื้อ ขายบัตรแข็งมาแล้ว 5,000 ใบแล้วครับ 5,000 ใบแล้ว ป๊าด มันก็คือเก่า คือเมื่อคืนอีกแล้วเนาะ หลายคือเมื่อคืนอีกแล้ว 5,000 ใบแล้ว โอ้ย คนสิเหลือหยังครับ แฮ่งทุ่งนา โอ้ย แบบโล่งจังซั่นแฮงคนรับคนได้หลายคักแล้วคืนนี้ ถ้าเบิ่งนะครับ คืนนี้หลายอีหลีครับ ยอมรับ อยู่นี่ก็ห่างจากบ้านผมบ่เท่าใดดอกครับ มันประมาณ 10 กว่ากิโล ห่างจากบ้านผมนะ ผมก็อยู่ห้วยทับทันครับ ห้วยทับทัน อุทุมพร มันอำเภอติดกันเนาะ ผมก็อยู่ใกล้ๆอุทุมพร ก็คันไปอุทุมพรเนี่ยก็ประมาณ 7 กิโลจากบ้านผมไปนะ บ่ไกล คันไปบ้านนี้อีกก็คือสิบ่ไกล บ้านตำบลหนองห่าง หนองห่าง บ่ไกลเท่าใดล่ะครับ บ้านผมอะ ไปอีกทางหนึ่งอะ จังใดก็ไผอยู่ใกล้แถวนั้นก็ไปเบิ่งไปเชียร์น้อง ไปเชียร์อีหล่าเด้อ ไปเชียร์ไปเบิ่งอีหล่ามื้อนี้ บ่าอีหล่าสิได้เช็คซาวด์ คือสิเพลงสิดีเติบล่ะ เพลงสิม่วนอยู่ดอก แล้วก็ไอ้พ่อไก่ก็มาบ้านคือเก่าเนาะ มาหาก็มีของมาฝาก พ่อไก่ก็มีปลาค่ออิหยังแหน่ แล้วก็แมงจีนูนเด้ จักแม่นจึงแม่นแมงจีนูนบ่บื้อ เห็นเขาบอกว่าไปเปิดเสียงจับเอาว่าซั่นน่ะ ผมก็บ่เคยคือกันนะ เพราะว่าผมมาอยู่แต่กรุงเทพฯ ผมก็บ่เคยจับคือกัน <laughs> เคยจับแต่แมงจีนูนตอนที่สูบปลาสูบหยังนี่เนาะ มันสิขึ้นไปตาม เอาน้ำ พอน้ำเข้าแล้วมันสิออกมานั่นน่ะ เคยไปจับจังซั่นล่ะครับ มื้อนี้ก็คือเก่าครับ มันก็หาแล่นหาเงินก็ว่าคนมีบ่ มันก็ประมาณ มีแต่มีก็บ่คือว่าล่ะครับ มีแต่ในแล่นแต่ในโรงพยาบาล ส่วนมากก็แล่นหาเงินไปเรื่อยๆ แต่มื้อนี้ก็หยุด นี่ก็จอดอัดโดยเฉพาะเด้นี่ <laughs> จอดเฮ็ดคลิปนิดๆน้อยๆว่าซั่นน่ะ มื้อนี้พี่น้องก็อย่าลืมไปเชียร์เด้อครับ ไปอยู่ไกลก็ไปซื้อไลฟ์สดได้เนาะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจของสาวน้อยอะครับ มีราคากะคันกดเข้าไปแล้วก็มันจะมีขึ้นมาเบิ่งเนาะครับ ว่ามีราคาเท่าใดแน่ มีรายวัน 3 วันจังซี่สิ รายวันคือน่าจะเป็น 119 บาท เห็นบ่ครับ ไปบ่มีเวลากะคือพวกผมเนี่ยเนาะ อาจจะก็ไปซื้อตั๋วเบิ่งแหน่ มื้อแหน่ก็บ่ได้เบิ่ง ไปเลือกเบิ่งเนาะครับ เพราะว่ายังว่าล่ะ ก็ต้องหาเงินหาทองเนาะ เพื่อมื้อใดอีหล่าสิเข้ากรุงเทพฯก็พุ้นละถึงสิได้ถ่าย คงสิบ่ได้ถ่ายอีหล่าง่ายหรอกครับ อีหล่าก็ช่วงนี้ก็เล่นอยู่แต่ภาคอีสานเนาะ เล่นอยู่ศรีสะเกษ แล้วก็ไปไสอีกต่อ มื้ออื่น มื้ออื่นไปไสอีกเนาะ ผมก็ลืมเบิ่งเลย ฮู้แต่ว่ามื้อนี้เป็นศรีสะเกษ ก็เห็นเขาไปเอารถไถไปไถพื้นที่อยู่ครับ ไถพื้นที่เพื่อจะลงไปตั้งเวทีตั้งหยังนั่นล่ะ คนก็คือสิหลายล่ะ เห็นมื้อนี้ก็งานฉลองรับพัดยศดิ ของอาจารย์อยู่ในเจ้าอาวาสอยู่ในนั้นนะ อยู่วัดอะนะครับ วัดบ้านยาป้องนั่นแหละ เป็นเฮ็ดบุญเนาะครับ เป็นคือฉลอง ถือว่าไปซอยงาน ไผไปเบิ่งก็ถือว่าไปซอยงาน ซอยเฮ็ดบุญเนาะ ฉลองพระยศของอาจารย์อยู่บ้านไอ้นี่แหละ บ้านยาป้องนี่แหละ จังใดก็เฮาก็คอยสนับสนุนกันต่อไปครับ คอยเบิ่งคอยแยงอีหล่าเฮา จังใดก็อย่าถิ่มปะอีหล่าเฮาเด้อครับ ซอยกันซอยเชียร์กันไปเรื่อยๆ ซอยเบิ่งคอยแยงกันไปเรื่อยๆก็แล้วกัน เพราะว่าจังใดก็ถ้าเบิ่งเดี๋ยวหนังออกมาอีกก็ซอยไปสนับสนุนกันหลายๆครับ มื้อนี้บ่มีหยังหลายครับ ก็สวัสดีครับ